ค่ะลำดับแรกนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ
بسم الله الرحمن الرحيم.
โดยเฉพาะผู้แทนองค์กรต่างๆ และวิทยาการที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ซึ่งมาร่วมงานประชุมในวิชาการและแสดงสินค้านานาชาติในวันนี้
Honorable representatives from O I C, World Islamic League.
ทูตานุทูต คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ผู้แทนองค์การ Organization of Islamic Cooperation World Islamic League และผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้องชาวมุสลิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมนะครับ ผู้ที่กล่าวอัญเชิญคัมภีร์กุรอานเมื่อสักครู่นี้กล่าวได้ไพเราะมาก ทราบจากท่านดอกเตอร์ว่าเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมาหลายครั้งนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับที่เรามีคนเก่งอยู่กับพวกเราด้วย ผมนั่งฟังถึงแม้ว่าผมจะไม่เข้าใจภาษามากนักก็ได้แต่อ่านที่แปลออกมา แต่ผมก็รู้สึกว่าทำให้ฟังสำเนียงฟังอะไรเรารู้สึกว่าทำให้มีความเยือกเย็นขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออสันติสุขระหว่างพวกเราระหว่างคนในโลกเนี้ยนับวันก็จะต้องดีขึ้นไปต่อไปมากขึ้นมากขึ้นในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวอีกครั้งในตอนท้าย วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้มาเปิดงานการประชุมวิชาการนานาชาติด้านฮาลาล ฮาลาลของ Thailand Halal Assembly สองพันสิบสี่ ซึ่งจะแสดงให้เห็นศักยภาพในกิจการฮาลาลของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีของพวกเราทุกคนจะได้เห็นความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ทั้งนี้เพื่อจะยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ฮาลาลไทยให้เป็นที่ยอมรับในตลาดโลกนะครับ ก็เพื่อพี่น้องทั้งหมดนะครับ ของมนุษยชาติทั้งหมดอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ ในเรื่องของการส่งออกสินค้าทางการเกษตรและอาหารแปรรูปของไทยนั้น ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เจริญเติบโต แล้วเราก็มีขีดความสามารถในเรื่องเหล่านี้นะครับ เป็นแหล่งอาหาร แหล่งพลังงานทดแทน พลังงานทางเลือกต่างๆอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความสัมพันธ์สำคัญต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ หากว่าเรานั้นได้มีการพัฒนาให้ถูกช่องทางนะครับ ให้ได้รับการยอมรับมาตรฐานต่างๆเหล่านั้น เมื่อการค้าขายส่งออกนั้นมีความก้าวหน้า มันก็ย่อมจะทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศนั้นมีการขับเคลื่อนไปด้วย คงไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมอย่างเดียว ก็คงจะเป็นพี่น้องชาวไทยทุกศาสนาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้รายได้ของเราก็ถึงแม้ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นมากก็ตามนะครับ ตามสัดส่วนของ จี ดี พี ต่างๆ แต่ วันนี้มันมีปัญหาหลายอย่างด้วยกันนะครับในโลกใบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การแข่งขัน มันมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือการเราจะสร้างคำว่าการเป็นหุ้นส่วนกันได้อย่างไร การเป็นหุ้นส่วนก็คือการที่เรารวมพลังกันในการที่จะสร้างศักยภาพนะครับทุกๆด้านขึ้นมาให้ได้ แล้วก็มีผลประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ หากว่าเราสามารถทำให้ต่างประเทศนะครับยอมรับในสินค้าของประเทศไทยได้ในทุกๆอย่างนั้น มันก็จะทำให้เกิดมูลค่าของการส่งออก แล้วก็การหมุนเวียนในตลาดในประเทศ นั้นมีเกิดขึ้นอีกมากมาย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นจะเกิดการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนนะครับ ซึ่งจะเป็นตลาดใหญ่ ซึ่งรัฐบาลในปัจจุบันก็ได้พยายามดำเนินการทุกประการในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน เศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ซึ่งทั้งสามเสาหลักตั้งแต่ความมั่นคง เศรษฐกิจและก็สังคมวัฒนธรรม ทั้งสามเสาหลักนั้น มันมันมีความจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อนให้ทันเวลา โดยเฉพาะยิ่งในขณะนี้เราเร่งในเรื่องของการสร้างความเชื่อมโยง นะถ้าสมมติเราผลิตอะไรออกมาแล้วมันเชื่อมโยงกันไม่ได้ มันสร้างความรับรู้กันไม่ได้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลก็ทำทุกอย่างในการที่จะทำให้เกิดการรวมกลุ่ม นะครับ แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันทั้งหมด ผมเคยเรียนกับประมุขทุกประเทศไปแล้วว่าเราประเทศไทยประเทศเดียวนั้นเราไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องนำพา อาเซียนทั้งหมดไปพร้อมๆกัน นะเพราะฉะนั้นการลงทุนการอะไรต่างๆก็ตามก็ต้องไปพร้อมๆกัน แล้วแต่ว่าขีดความสามารถใครจะจะจะมากนะก็ก็ก็ต้องเป็นผู้นำไป เพราะฉะนั้นในขณะนี้เราเป็นเป็นตลาดเป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับพอสมควร ถึงแม้จะเป็นระดับรองกับเขาอยู่ก็ตาม เมื่อกี้ท่านท่านดอกเตอร์ก็บอกแล้วว่าเรามีขีดความสามารถที่ยกระดับเราได้มากขึ้นในอนาคตนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะทำได้ทันเวลา ในอาเซียนนั้นเรามีชาวมุสลิม ประมาณ สามร้อย ล้านคนนะครับถ้าเราเน้นค้าขายลงทุน แล้วก็ทำอาหารสำหรับชาวมุสลิม แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับ ก็คงมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของขั้นตอนการผลิตนะครับ ทั้งการเลือกวัตถุดิบกระบวนการผลิต ตลอดจนเก็บรักษาให้ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามให้มากที่สุด แล้วก็นำเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ เพื่อให้รับการยอมรับเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ตามที่ศาสนารับรอง โดยเฉพาะยิ่ง เรื่องอุตสาหกรรม อาหารฮาลาลเนี้ยก็จะสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะแข่งขันกับตลาดโลกได้ในอนาคตนะครับ ในวันนี้นั้นผมขอชื่นชมทุกภาคส่วนเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด สถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย ศูนย์วิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ที่ร่วมกันกับภาคราชการและภาคเอกชน จัดงานประชุมทางวิชาการในวันนี้นะครับ เวทีนี้คงจะเป็นส่วนสำคัญ ในการที่ยกระดับ มาตรฐานให้ได้รับการยอมรับในตลาดมุสลิม แล้วก็ก้าวสู่การแข่งขันในตลาดโลกที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ผมขอกล่าวจากหัวใจผมนิดนึงว่าในวันนี้นั้น เป็นโอกาสแรกนะครับที่ผมได้มีการพูดกับพี่น้องชาวมุสลิมเป็นการ ตรงๆนะที่ส่วนใหญ่ก็ไปการไปเยี่ยมเยือนในการทำงานในขณะที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกมานะครับในกองทัพบกมาโดยตลอด วันนี้ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ต้องรับผิดชอบหลายๆเรื่องด้วยกันทั้งการขับเคลื่อนประเทศ นะครับ ซึ่งมันติดขัดอยู่นะครับ วันนี้ก็เดินหน้ามาได้มากพอสมควร ประการที่สองคือการรักษาความสงบเรียบร้อยทั้งภายในประเทศ แล้วก็ในพื้นที่ในชายแดนโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็คือในเรื่องการปฏิรูปประเทศ ซึ่งทั้งสามประการนั้นเราก็ได้รับความเข้าใจ จากบรรดาเพื่อนบ้านมิตรประเทศ มามากพอสมควรในเวลานี้นะครับ อันนี้เป็นผลเนื่องจากความร่วมมือพวกเราทุกคน นะครับ ช่วยกันช่วยกัน ทำความเข้าใจให้ให้กับต่างชาติเข้าใจประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งวันนี้ก็มีผู้แทนของ โอ ไอ ซี มาด้วยนะครับ ผมก็กราบเรียนว่าในฐานะที่เรา เอ่อเป็นรัฐบาลนั้นเราจะดูแลทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งไว้เสมอว่าประเทศไทยนั้นทุกคนมีสิทธิเสรีที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ด้วยความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน พระองค์จะทรง ดูแลทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองผมก็เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นผมก็รับว่าผมจะดูแลทุกคนทุกท่านให้ดีที่สุด แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นก็คงจะยุติลงได้โดยโดยเร็วด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคนที่เป็นคนไทย นะครับ ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม เราก็พี่น้องเราคือคนไทยด้วยกันทั้งสิ้น วันนี้รัฐบาลก็เร่งรัดที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างให้เป็นไปตาม กลไกของกฎหมายของโลกของสากลนะครับ คงไม่ทำอะไรที่มันทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นต่อไป ผมได้เรียนกับ ผู้นำประเทศหลายๆประเทศที่มีการประชุมในห้วงที่ผ่านมา ผมบอกว่าวันนี้โลกเรามันมีความ แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของประเทศที่มีรายได้มาก รายได้หลักเกี่ยวกับเรื่องการอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นท่านต้องกลับมาดูประเทศที่ทำการเกษตรกรรมด้วย เพราะรายได้แต่ละประเทศไม่เท่าเทียม เมื่อไม่เท่าเทียม มันก็ทำให้คนที่อยู่ใน สถานประกอบการ ในด้านการผลิต ในด้านการเพาะปลูกต่างๆเหล่านั้น ก็รายได้ไม่เพียงพอ เมื่อรายได้ไม่เพียงพอก็ต้องออกจาก ออกจากกระบวนการผลิตเหล่านั้น นะไปทำอาชีพอื่น มันก็ทำให้ประเทศเหล่านี้เกิดความเหลื่อมล้ำ เกิดความยากจน ไม่มีรายได้ อันนี้คืออันตรายอันที่หนึ่งที่ผมบอกแล้วว่าทุกประเทศในโลกต้องคำนึงถึง โดยยิ่งประเทศที่มีอุตสาหกรรมขนาดหนักอะไรก็ตามเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับ ถ้าคนเหล่านี้ไม่อยู่ใน วงการหรือหรือหรือในห่วงโซ่ของการผลิตอาหารเนี่ยวันหน้าเมื่ออากาศเปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงเพาะปลูกลำบากใครจะผลิตอาหารให้ทุกคนในโลกนี้รับประทาน นะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ผมบอกให้ทุกประเทศในโลกกลับมาดูซิว่าจะดูแลคนเหล่านี้อย่างไรนะครับซึ่งก็มีผลเชื่อมโยงมากับการผลิตอาหารฮาลาลของท่านนี้ด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็อยู่ในภาคการผลิตหลายคนอยู่ในด้านการที่จะประกอบเป็นอุตสาหกรรมเป็นอาหารเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งทุกประเทศต้องดูแลประเทศที่ที่มีความเหลื่อมล้ำมิฉะนั้นแล้วรายได้มันไม่เท่าเทียมไม่เท่าเทียมการสร้าง connectivity การสร้างทางรถไฟถนนเส้นทางมันก็เชื่อมโยงแล้วเราก็ก็ทำไม่ได้ ผมบอกให้เขาดูเรื่องนี้ด้วยอันที่สองการขจัดความขัดแย้งต่างๆในโลกใบนี้นะครับปัญหาความขัดแย้งต่างๆมันเกิดขึ้นจากอะไรก็มาจากความแตกต่าง ในเรื่องอาชีพรายได้ความยากจนการอยู่ที่พอเพียงนะครับตามแนวทางอย่างที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือของพระบาทอยู่หัว มีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อย นะถ้ามีมากก็เผื่อแผ่แบ่งปันขาย ลงทุนอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทอยู่หัวอยู่แล้วนะครับในขณะนี้ที่เราใช้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าตราบใดที่มีความขัดแย้งในประเทศแต่ละประเทศมันก็ต้องมีผู้นำเพื่อจะนำพาหลุดจากความขัดแย้ง คราวนี้การนำพาจากความขัดแย้งมันก็ต้องมีการ อาจจะมีการรุนแรงเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการใช้มาตรการต่างๆนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากความแตกต่างความยากจนการดูแล ที่ไม่เท่าเทียมดังนั้นวันนี้ผมในนามรัฐบาลผมยืนยันนะครับว่าเราจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ในการที่จะคืนความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งไทย พุทธไทยมุสลิมทุกคนอย่างเท่าเทียมแล้วก็ทำหน้าที่ของรัฐบาลให้ดีที่สุดนะครับสิ่งใดก็ตามที่มันเป็น ติดค้างกันอยู่ในใจไม่สบายใจอะไรต่างผมขอรับไว้แต่ผู้เดียวแล้วกันนะฮะในขณะนี้แล้วก็รับว่าจะแก้ปัญหาทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับก็ขอให้ วันเวลาที่เหลือต่อไปเนี่ยนะเป็นวันที่เราจะเดินหน้าเพื่ออนาคตของลูกหลานของเราในดินแดนแห่งนี้ดินแดนแห่ง แห่งความสุขนะครับซึ่งไม่มีคงไม่มีที่ไหนที่มีความสุขเท่าประเทศไทยอีกแล้วในความรู้สึกของพวกเรานะแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อน ที่ปลอดภัยของ มิตรต่างชาติของประชาชนทั่วโลกเพราะเราคือประเทศไทยดินแดนแห่งความสุขสงบและสันตินะครับซึ่งก็ตรงไปตามแนวทางของของพระผู้เป็นเจ้าของศาสนาอิสลาม ของศาสนา อยู่แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งในความตั้งใจรัฐบาลยินดีและเต็มใจในอันที่จะสนับสนุนกิจการฮาลาลของ ของพวกท่านทั้งหลายนั้นให้เจริญเติบโตและเข้มแข็งมากขึ้น ต่อไปขอให้การ จัดงานในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกท่านต้องการนะครับขอสันติสุขจงมีแด่พวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะงาน Thailand Halal Assembly สองพันสิบสี่ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ